ฮัลโหลตองว่ายังไง
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่คะ พอดีว่าแม่ตองอะโรคหัวใจกำเริบอะแม่ช่วยโอนเงินมาให้ตองก่อน300,000ได้ไหมคะตองต้องรีบไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ค่ะเดี๋ยวจะไม่ทัน
นี่ตองแกไม่รู้หรือไงว่าฉันตาเจ็บอยู่และนี่อะไรกันแกยืมเงินฉันไป580,000แกยังไม่คืนฉันเลยและแกยังจะมาเอาอีกเหรอ ฉันไม่มีให้แกหรอกแกไปหาที่อื่นเถอะ
แม่ แม่อย่าพูดถึงเรื่องเงิน580,000นั่นได้ไหมคะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเงิน300,000นะคะแม่ตองต้องการใช้เงิน
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้แกอ้าปากมันก็คือหลักแสนแล้วแกคิดว่าฉันจะไปหาเงินให้แม่แกจากไหนฮะ
แม่ก็มีเงินเยอะอยู่แล้วเนี่ยคะเดี๋ยวแม่ก็หาเองได้ ตอนนี้แม่รีบโอนเงิน300,000มาให้ตองก่อนนะคะตอนนี้แม่ตองต้องการใช้เงินมากที่สุดนะคะ
นี่ตองเงิน580,000ครั้งที่แล้วฉันก็ให้แกยืมไปให้พี่ชายแกไปแต่งงาน ผ่านมาเป็นครึ่งปีแล้วแกยังไม่คืนเงินฉันเลยสักบาท
ก็ตอนนั้นน่ะแม่ของพี่สะใภ้เขาบอกว่าเงินค่าสินสอดเนี่ยแค่ให้ดูเป็นพิธีแต่สุดท้ายแล้วพอเงินเข้าบัญชีเนี่ยพี่สะใภ้มันก็เอาไปหมดเลยจะให้ตองทำอะไรได้ล่ะคะ
ตองบ้านแกฐานะก็ไม่ค่อยดียังจะไปขอผู้หญิงแต่งงานในราคา580,000 บาทและดันไปยอมตกลงกับเขาอีก
แม่คะ เราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องเก่าๆได้ไหมคะตอนนี้แม่รีบโอนเงินมาให้ตองนะคะตองเดือดร้อนจริงๆนะแม่
นี่ตอง แกต้องเคลียร์เงิน580,000มาให้ฉันก่อนฉันไม่สนหรอกนะว่าใครจะป่วยฉันไม่มีเงินให้แก
ก็ไอ้เงิน580,000นั่นน่ะพี่สะใภ้มันก็เอาไปซื้อบ้านซื้อรถให้พี่ชายตองหมดแล้วแล้วตอนนี้พี่ชายตองเนี่ยมันก็ยังไม่มีเงินคืนหรอก แต่แม่ไม่ต้องห่วงค่ะถ้าตองมีเงินน่ะตองจะรีบคืนให้แม่ทันทีเลย
เงินเดือนแกแค่26,000 บาทต่อเดือนฉันถามแกหน่อยแกจะคืนให้ฉันปีไหนหรือว่าชาติหน้า
แม่คะแม่ก็อายุเยอะแล้วนะคะทำไมยังยึดติดแต่กับเรื่องเดิมอยู่ได้ ตองมาขอความช่วยเหลือนะคะแม่จะมาดุตองทำไม แม่ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าคะ อ๋อหรือว่าตองเลี้ยงแม่ดีเกินไปดูแลแม่ดีเกินไปจนแม่เคยตัวหรือเปล่าคะ
อ๋อได้ถ้าแกพูดอย่างเงี้ยแกก็จะไม่ได้เงินของฉันเลยแม้แต่สักบาทเดียว
แม่คะ ก็ตองไม่มีเงินไงคะถ้าตองมีตองจะมานั่งอ้อนวอนแม่ทำไมคะ
แกไม่มีเงินแกก็ขายบ้านไปซะตอนเนี้ยน้องชายของตานอนกำลังจะแต่งงานเขาต้องการได้บ้านแกต้องรีบไปโอนบ้านให้เขาซะส่วนเรื่องเงินโอนฉันจะออกให้ทั้งหมดเอง
แล้วลูกชายแม่แต่งงานเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับบ้านตองคะทำไมต้องเอาบ้านตองไปด้วย
ก็แกเอาเงินฉันไปหมดแล้วฉันจะมีเงินซื้อบ้านใหม่ให้ลูกชายฉันได้ยังไง
งั้นก็ให้ลูกชายแม่รออีกหน่อยสิคะก็รอให้ตองมีเงินก่อนแล้วก็ซื้อบ้านก็ได้เนี่ยคะ
แกพูดเล่นไปหรือเปล่าแกจะให้ลูกชายฉันรอแกจนแก่เลยอย่างนั้นเหรอ
ตองก็ไม่ได้บอกให้ลูกชายแม่ไม่แต่งงานซะหน่อยนะคะก็แค่บอกว่าให้รอไปก่อน
แต่พอถึงเวลาจริงแกกลับช่วยพี่ชายแกจ่ายเงินไป580,000ทำไมแกถึงไม่ให้เขาหาเงินเองล่ะ
ก็พี่ชายตองเขาเพิ่งจะแต่งงานเขายังไม่มีเงินหรอกค่ะตองก็ต้องช่วยสิคะ
ได้ถ้าแกอยากรับผิดชอบหนักภายใน3 วันแกต้องโอนบ้านให้ลูกชายฉัน ฉันจะให้เงินแก300,000เอง
แม่ แม่จะเอาบ้านตองไปได้ไงคะถ้าแม่ทำแบบเนี้ยตองกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนคะทำอะไรทำไมไม่คิดถึงหลานบ้าง
โอ้โหแกน่ะนะนึกถึงลูกแกแกนึกถึงตัวเองมากกว่าแล้วทำไมตอนนั้นพี่ชายแกแต่งงานแกยังกล้าเอาเงินฉันไปให้พี่ชายแกได้ถ้าตอนนั้นน่ะฉันไม่ยอมแกบ้างล่ะ และแกกับลูกอ่ะตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนกัน
ไม่เหมือนกันนะคะตองขอยืมเงินแม่ตองไม่ได้ให้แม่ขายบ้านให้สักหน่อย แล้วตอนเนี้ยแม่จะมาเอาบ้านตองไปได้ยังไงคะ
แกรู้ไหมตอนนั้นที่แกกำลังแต่งงานกับตาน็อตฉันกลัวตาน็อตเขาจะลำบากฉันวางแผนไว้หมดแล้ว ช่วยให้แกซื้อบ้านให้พวกแกมีบ้านอยู่แต่แกกลับเอาเปรียบฉัน
ตองไปเอาเปรียบแม่ตอนไหนคะ ตองแต่งเข้าเป็นสะใภ้ตองดูแลแม่ตองดูแลพี่น็อตแล้วยังมีลูกให้อีกอะตองไปทำอะไรให้แม่คะ
นี่แกแกล้งโง่หรือไงตองเรื่องเงิน580,000ฉันคุยกับตาน็อตไว้หมดแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ยุ่งให้แกเป็นคนจัดการเอง ถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันก็ไม่สนอะไรอีกแล้วเอาอย่างนี้นะตองฉันให้เวลาแก3 วันถ้าแกไม่โอนบ้านให้ลูกชายฉันฉันจะฟ้องแกแน่
แม่ แม่เดี๋ยวก่อนสิคะแม่ โอ๊ย แล้วแบบนี้จะทำยังไงวะเนี่ยค่ารักษาแม่อีกอะ บ้าเอ้ย
กลับมาแล้วครับ เอ้าตอง เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูเครียดๆอ่ะ
พี่น็อต เราจะทำยังไงกันดีอะแม่เขาให้เวลาตอง3 วันอะถ้าเกิดว่าไม่คืนเงิน580,000อะ เราก็ต้องโอนบ้านคืนให้น้องชายพี่แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงอะ
หมายความว่าไงนะที่ตองบอกว่าเราจะทำยังไงดี ตองเป็นคนยืมเงินแม่พี่นะพี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปรับผิดชอบร่วมกับตอง
อะไรนะนี่ตองเป็นเมียพี่นะพี่ไม่คิดจะช่วยตองบ้างเลยเหรอยังไงตองก็เป็นแม่ของลูกพี่นะ
ตองพี่ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเรื่องเงินน่ะตองเป็นคนยืมเงินแม่พี่เองตองต้องรับผิดชอบเองแล้วทำไมเรื่องถึงเป็นแบบนี้ หรือว่าตองไปยืมเงินแม่พี่อีกแล้ว
ก็ใช่อะสิ ก็แม่ตองเขาป่วยจริงๆอะ ตองก็กะจะยืมเงินแม่พี่300,000เอาไปจ่ายค่ารักษาให้แม่ แต่แม่พี่ก็กลับมาบอกให้ตองคืนเงินนั้นเก่าก่อนอะ
ตองคิดจะโกหกแม่พี่เพื่อยืมเงิน300,000เหรอ เมื่อวานนะพี่ไปโรงพยาบาลมาแล้วแม่ตองไม่ได้เป็นอะไรหนักเลยเป็นแค่ไส้ติ่งอักเสบค่าผ่าตัดมันแค่30,000ก็พอแล้ว ตองจะมาขอเงินแม่พี่ทำไมตั้ง300,000
ก็ ตองก็ขอเผื่อเอาไว้นั่นแหละ ก็เผื่อแม่เขาออกจากโรงพยาบาลมาไง แล้วเขาก็ยังต้องกลับไปหาหมอบ่อยๆ แล้วไหนจะค่าเดินทางอีก แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่เขาออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว เขาก็ต้องกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านเรานะ เราก็ต้องคอยดูแลแม่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ด้วยสิ
พี่ว่าตองขอเกินไปแล้วนะ ถึงแม่พี่จะมีเงินแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตองจะไปขอยืมเงินแม่พี่เท่าไหร่ก็ได้แล้วทำไมแม่ตองถึงมาอยู่บ้านเรา ฮะ บ้านพ่อแม่ตองก็มีพอตองเลิกงานก็ไปดูแลพวกท่านที่นั่นก็ได้หรือไม่ก็ให้ไปอยู่บ้านพี่ชายตองก็ได้นี่
โอ้ยก็พี่สะใภ้ตองมันอารมณ์ร้ายจะตายไป ครั้งก่อนนะแม่ตองไปอยู่บ้านพี่ชายตองแค่อาทิตย์เดียวอ่ะพี่สะใภ้มันก็รังแกแม่แล้ว
ตองแล้วพี่ล่ะ พี่ต้องทนอยู่กับแม่ตองนั่นเหรอ ไม่คิดว่าพี่จะลำบากมากหรือไง พี่เบื่อเต็มทนแล้วนะ ถ้าตองไม่ทำตามที่แม่พี่บอกก็ให้แม่พี่อะทำตามกฎหมายได้เลยพี่ขอไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้น
อะไรนะ นี่พี่จะให้แม่พี่นะจับตองเข้าคุกเลยหรือไง หรือว่าจะให้เขามาฟ้องเรียกเงินจากตองฮะ พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะตองเป็นเมียพี่นะ
ใช่ พี่เบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้วในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วตองอย่าคิดนะว่าพี่ไม่รู้จริงๆแล้วตองอะติดการพนันตองยืมเงินแม่พี่อะไปเล่นการพนันจนหมดใช่ไหมที่พี่ขอไม่ยุ่งเกี่ยวอะเพราะพี่อาย ที่มีเมียแบบตองไง
อะไร พี่พูดอะไรแบบนั้นฮะตองไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นซะหน่อย ก็แม่ตองป่วยจริงๆอะ
ตองค่าผ่าตัดแม่ตองมันแค่30,000แต่ตองมาขอแม่พี่300,000อย่าคิดนะว่าพี่ไม่รู้อ่ะตองจะเอาไปเล่นพนันอีกใช่ไหม งั้นพี่ว่าเราหย่ากันเถอะพี่ทนกับเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้นะพี่น็อต พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ไม่คิดถึงลูกบ้างหรือไง
ตองไม่ต้องเอาเรื่องลูกมาอ้างเลย ตองเคยดูแลลูกดีๆสักครั้งไหมเคยสอนการบ้านลูกไหมก็ไม่เคย พี่ว่าเราหย่ากันเถอะส่วนลูกอ่ะพี่จะเอามาดูแลเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหย่ากันแต่ตอนเนี้ยตองรีบออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลยพี่ไม่อยากเห็นหน้าตองอีกแล้วออกไป ไม่ออกใช่ไหมวันนี้
ไม่อะตองไม่ไปพี่ทำแบบนี้กับตองไม่ได้นะ ปล่อยนะ
ออกไปเลย มีคนข้างตัวที่คอยเอาแต่โกหกหลอกลวงมีแต่จะทำให้ชีวิตเราพัง